ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายตื่นเต้น สยองขวัญจะบทประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา เรือนร้างวิญญาณแค้น
กฎแห่งกรรม ใครทำกรรมดี ชีวิตย่อมมี ความสุขสมหวัง ใครทำกรรมชั่ว คนกลัวเกลียดชัง ชีวิตอับปาง
เรือนที่เคยอยู่
ความทุกข์ตามมา
อู่ที่เคยนอนกันมา ตามประสาพ่อแม่ลูกยังมีความสุข แต่แล้ว
เวรกรรมมีจริง
กลับมีคนมาทำลาย ให้อู่นี้เรือนนี้
กระทำสิ่ง
พังพินาศลงอย่างย่อยยับ
ที่เป็นบาปหนา
หนำซ้ำ ร่างและวิญญาณ
รีดนาทาเรน
ยังถูกทำทารุณ อย่างไร้ความเมตตาปราณี
คามเข็นฆ่า
เมื่อดวงวิญญาณของเขาหลุดพ้นออกมาได้
ช้
ความเครียดแค้นอาฆาตพยาบาท
เลยตามทัน
จึงได้บังเกิดขึ้น จึงเป็นที่มาของ เรือนร้างวิญญาณแค้น
จึงเป็นเรือนร้าง ที่วิญญาณแค้น มีเรื่องสุดแสน เขย่าขวัญ
คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เรือนร้างวิญญาณแค้น
แล้วเจ้าล่ะพระปรึงเหรอ นึกออกบ้างไหม ว่าพ่อแม่ของเจ้าชื่ออะไร
เออ ไม่ หนูนึกชื่อไม่ออกเจ้าค่ะ
เอาเถอะไม่เป็นไร นะลองขยับเข้ามาใกล้ๆอาตมาอีกสักนิดสิ
เจ้าค่ะ
เอาละพอแค่นั้นแหละ ทีนี้ ใช้ดวงตาของเจ้า จ้องมองมาที่ใบหน้าของอาตมา เบิ่งตาให้โตขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง นานอย่างนั้น นิ่งเอาไว้สักครู่นะ
พี่เพชร หลวงลุงท่านน่ะจะทำอะไรหรือจ๊ะพี่เพชร
พี่ก็บอกเธอไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่ถ้าให้พี่เดาแล้วก็ตั้งจะมองหาช่องทางบางอย่าง ที่จะช่วยพระเพลิงอยู่ก็เป็นไปได้
เอ๊ะ มองจากดวงตาเนี่ยนะ
อืม
เฮ้ยฉันก็เพิ่งรู้ว่าโลกใบนี้ ใบที่เราอยู่เนี่ยยังมีอะไรแปลกๆพิสดารอยู่อีกเยอะแฮะ
หลวงลุงเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ข้าไม่เป็นอะไรหรอก เพียงแต่เหนื่อยนิดหน่อยเท่านั้น
มีอะไรที่ผมพอจะช่วยหลวงลุงได้บ้าง บอกผมมาได้เลยนะครับ
ขอบใจ แล้วเองพอจะรู้เรื่องสมุนไพรบ้างไหมล่ะ
ก็พอรู้อยู่บ้างอะครับ หลวงลุงจะเอามาทำอะไรเหรอฮะ
ข้าจะเอามาทำยาเพื่อรักษานางพลับพลึงน่ะสิ
ตัวยาสมุนไพรอ่ะมีอะไรบ้างฮะ
ก็ต้องใช้ทั้งหมด9ชนิดด้วยกัน บางชนิดก็อาจจะไม่ขายตามร้านขายยาโบราณ แต่บางชนิดอาจจะต้องเข้าไปหาตามป่าตามเขาเชียวนะ จะลำบากเองไหมล่ะเจ้าเพชร
อ๋อไม่หรอกครับ ว่าแต่สมุนไพรทั้ง9ชนิดนั่นน่ะ มีอะไรบ้างฮะ
ฉันดีใจกับเธอได้นะพระพลึง ที่หลวงลุงจะรักษาให้เธอให้หายเป็นปกติน่ะ กราบขอบพระคุณหลวงลุงสิจ้าพระพลึง
เออ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ แต่ว่า ฉันไม่ได้เป็นอะไรนี่
เอาเธอเอาเธอไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไร แต่เธอก็ต้องให้หลวงลุงทำพิธีให้กับเธอบางอย่างก็แล้วกันนะตกลงไหม
อ๋อจ้าจ้า ตกลงจ้า
หลวงลุงจะลงมือรักษาพระพึงเมื่อไหร่ล่ะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าเพชรเขานั่นแหละ เขาเอาสมุนไพรมาได้เร็วเท่าไหร่ก็จะได้ลงมือรักษาเร็วเท่านั้น
งั้น ผมขอไปช่วยไอ้เพชรอีกนะครับ มันจะได้เร็วขึ้นนะครับหลวงลุง
ไปช่วยกันหาก็ดีเหมือนกัน
หลวงลุงมีเรื่องอะไรที่จะพูดกับพวกหนูอีกไหมล่ะเจ้าคะ
จะรีบกลับหรือไง
เจ้าค่ะ หนูปล่อยให้แม่อยู่ที่ร้านคนเดียวนานแล้วนะเจ้าค่ะ
เอาจะรีบกลับก็ไปเถอะ พร้อมเมื่อไรอาตมาก็จะให้คนไปตามแล้วกัน
เจ้าค่ะ งั้นหนูสองคนขอกราบลาหลวงลุงเลยนะเจ้าค่ะ
เจริญพร
พาพับพลึงไปไหว้พระที่ไหนกันมาล่ะลูก
ที่วัดบ้านเรานี่เองจ้ะ หนูก็เพิ่งจะรู้ ว่าหลวงลุงที่วัดน่ะท่านมียานวิเศษด้วยนะแม่
วิเศษยังไงกันเหรอ
ก็ท่านน่ะให้พี่แก้วมานั่งคอยหนูกับพระพลึงอยู่ในโบสถ์ เพื่อที่จะพาหนูสองคนไปพบกับท่าน แล้วท่านน่ะรู้ได้ยังไงอ่ะว่าหนูสองคนจะไปไหว้พระที่โบสถ์นั่นละจ๊ะ
เท่าที่แม่ได้รู้จักท่านมา ท่านเป็นพระที่ห่วงเนื้อห่วงตัวมากๆเชียวนะ
เอ๊ะแต่ที่หนูเห็นน่ะท่านก็พูดคุยกับหนูสองคนดีนะจ๊ะแม่
ความหมายที่แม่พูดน่ะ หมายถึงท่าน จะไม่ยอมให้ผู้คนเข้าพบได้ง่ายๆโดยเฉพาะผู้หญิง แต่นี่ กลับให้เราสองคนเข้าไปพบ มันจะต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ
ก็มีจริงๆด้วยล่ะแม่
มีอะไรเหรอ
ก็ท่านจะรักษาให้กับพระพลึงนะสิจ๊ะแม่
จริงเหรอเนี่ย
<laughs> จ้ะแม่
แล้วท่านบอกมาหรือเปล่าว่าจะต้องทำการรักษาให้พับพึงเมื่อไหร่
ท่านไม่ได้กำหนดวันเวลาเอาไว้แล้วจ้า ท่านเพียงแต่พูดว่าถ้าพี่เพชรกับพี่แก้วหาสมุนไพรทั้ง9ชนิดได้ครบเมื่อไหร่ก็จะให้คนมาตามเท่านั้นเองละจ้ะ
สมุนไพร9ชนิด แล้วท่านบอกมาหรือเปล่าว่ามีอะไรบ้าง
เปล่าจ้าท่านเขียนเอาไว้ให้กับพี่เพชรน่ะ
คงจะเป็นตัวยาที่สำคัญเลยไม่อยากจะให้ใครรู้ก็เป็นได้อ้อ แล้ววิธีการที่จะรักษาล่ะจะรักษายังไงท่านบอกหรือเปล่า
ไม่เห็นท่านพูดถึงนี่จ๊ะ อ้าวนั่นลุงกำนันมานะแม่
มีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่า หวัดดีจ้ะพี่กำนัน
สวัสดีจ้าลุง
จ้าจ้าจ้าหวัดดี
จำปาเอ้ยไปหาน้ำหาท่ามาให้ลุงเขากินสักหน่อยไป นั่งก่อนพี่
อ๋อ ไม่ต้องหรอกจำปา แค่จะมาบอกให้รู้เท่านั้นเอง
เรื่องอะไรเหรอพี่
อ๋อ ก็ไอ้หนน่ะสิ มันจะบ้ากันไปใหญ่แล้ว เที่ยวไปติดต่อตามหาพวกหมอผีต่างๆ เพื่อจะให้มาทำลายดวงวิญญาณของเจ้าทิศกับแม่กุหลาบ
จริงเหรอพี่
เอา ก็จริงนะสิ คนของฉันมาพูดให้ฉันฟัง แล้วก็เป็นคำพูดที่น่าเชื่อถือทั้งสิ้น
แล้วมีใครบ้างไหมที่จะมาทำพิธีให้กับตาหนนะพี่
อ๋อยสำหรับเรื่องนี้นะ ฉันเองก็ยังไม่แน่ใจนัก ว่าจะมีหมอผีคนใดบ้าง แต่ถ้าฉันรู้ ฉันก็จะพยายามขอร้องห้ามปรามเขาเอาไว้ให้ได้ บอกตรงๆนะ ว่าฉันกลัวเรื่องที่มันจะบานปลาย ถ้าไอ้หนมันยังไม่ยอมเลิกลาเนี่ย
เอาเถอะพี่กำนัน เดี๋ยวฉันจะลองพูดกับเขาอีกสักครั้ง แต่ถ้าเขายังดื้อรั้นยังคิดที่จะทำอะไรบ้าๆอย่างนี้ต่อไปแล้วก็ ฉันก็คงไม่ยอมปล่อยให้เขาไป สุดแท้แต่เวรแต่กรรมก็แล้วกัน
ไอ้เรื่องภูตผีปีศาจวิญญาณเหล่านี้ ฉันก็ไม่เคยเชื่อถือมาก่อน ว่ามันจะมีจริง ตั้งแต่คืนวันนั้นที่ได้รู้ได้เห็น เล่นเอาฉันนึกกับอึ้งตะลึงไปหมดเลย
พี่กำนันคิดว่าดวงวิญญาณของตาทิศกับแม่กุหลาบเขาจะไปสู่สุคติหรือยัง
สำหรับเรื่องนี้นะ ฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะตอบกับเธอยังไงดี เพราะฉันก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับศาสตร์พวกนี้ซะด้วย และเธอล่ะคิดยังไงบ้าง
ฉันน่ะมีลางสังหรณ์ใจว่าดวงวิญญาณทั้งสองนี้ยังไม่ไปไหน เหมือนกับ อาจจะรออะไรอยู่บางอย่างก็ได้
ถ้าจะรอจริงอย่างที่เธอพูด ก็คงเป็นการรอเผาศพของเขาให้เรียบร้อยซะก่อนละมั้ง
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเถอะ นี่ตาหน เวลาเนี้ยแกคิดทำอะไรอยู่
บ้าแล้วกัน ก็เห็นอยู่กับตาว่าฉันกำลังนั่งทำบัญชีหนี้สินของลูกหนี้อยู่แท้ๆ ถามมาได้พี่ลึก
ตาหน แกอย่ามาทำเป็นพูดเฉยใส่กับฉันนะ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ว่าแกคิดทำอะไรอยู่
นี่ไปฟังอะไรเขามาอีกเล่ามาถึงก็ใส่อารมณ์กับฉันเชียว
เมื่อแกไม่พูดงั้นฉันพูดเองก็ได้ นับแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป แกจงหยุดที่จะไปแสวงหาพวกหมอผีที่จะมาเอาทำลายดวงวิญญาณทั้งสองดวงนั้นได้แล้ว แกทำอย่างนี้ได้ยังไง ทั้งๆที่ลูกของเราเป็นฝ่ายผิด ที่ไปทำกับพวกเขาไว้ก่อน
ใครจะผิดจะถูกยังไงฉันก็ไม่สนใจอ่ะ เมื่อมันทำกับลูกชายของฉันได้ถึงเพียงนี้ ฉันก็ไม่ควรจะปล่อยพวกมันเอาไว้เหมือนกัน ถึงมันจะตายเหลือแต่เพียงวิญญาณไปแล้วก็ตาม ฉันก็จะเล่นกับมันไม่ยอมเลิก
แกพูดเหมือนกับว่าไอ้เหิมอ่ะมันไม่ใช่ลูกของฉันงั้นเหรอ
แล้วแกเคยคิดว่าไอ้เหิมน่ะมันเป็นลูกของแกบ้างไหมล่ะ
ทำไมฉันจะไม่คิด แม้แต่หมาน่ะมันยังรักลูกของมัน แต่ที่ฉันปล่อย ไม่ค่อยจะได้ใส่ใจอะไรกับไอ้เหิมมันนัก ก็เพราะฉันเห็นว่ามีแกคอยดูแลเอาใจใส่อยู่แล้ว แต่ที่ไหนได้ แกกลับส่งเสริมให้ท้ายลูกในทางผิดๆสุดท้ายมันถึงต้องมาเป็นอย่างนี้นี่ไง
ก็ถ้าแกคิดว่าไอ้เหิมมันเป็นลูกของแก แล้วทำไมไม่ยอมไปเยี่ยมดูอาการของมันบ้างล่ะ ถึงกับอึ้งพูดไม่ออกเชียวเหรอ
ที่ฉันนิ่งไม่พูดก็เพราะเหนื่อยที่จะพูดกับแก
หาทางไปจนได้
ฉันไม่ได้มาเฉยไฉลื่นไหลเหมือนแกนะ ที่ฉันไม่ได้ไปเยี่ยมดูแลอาการของมัน ก็ฉันเห็นมันว่า มันนอนรอดูอาการอยู่ในห้อง ICU ก็กะว่าอาทิตย์หน้า ฉันกับจำปาก็จะไปดูมันอยู่เหมือนกัน
ตอนเนี้ยมันรู้สึกตัวขึ้นมาบ้างแล้ว ฉันก็เลยให้ทางโรงพยาบาลนี่พาไปอยู่ที่ห้องพิเศษแล้วก็จ้างพยาบาลคอยดูแลมันอีกต่างหาก
ก็ดีแล้วแกก็ไปเยี่ยมมันมาเมื่อไหร่
เมื่อวานน่ะตอนเย็น
ไอ้เหอมันรู้หรือยังว่าขาของมันขาด
รู้แล้ว ฉันเองก็ได้บอกกับมันถึงสาเหตุที่มันขาขาดเพราะอะไร
แกจะบอกให้มันรู้ทำไม เฮ้ย แล้วมันเสียใจอะไรบ้างไหม ที่ขาของมันขาดหายไปทั้งสองข้างอย่างเงี้ย
ก็ไม่เห็นมันจะเสียใจอะไรสักนิดเนี่ยนะ ตรงกันข้าม มันกลับบอกกับฉันว่าหายดีเมื่อไหร่มันก็จะทำอย่างที่ฉันคิดทำอยู่ในเวลานี้เหมือนกัน
สันดานเหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูก
อ้าว
ฉันเห็นจะต้องกลับก่อนดีกว่า คืนอยู่ต่อไปอีกบ้านหลังนี้คงจะแตกแน่ๆ
นี่
เป็นไงเจ้าเพชรได้ของมาครบหรือยัง
ครับ ครบตามจำนวนที่หลวงลุงเขียนบอกไว้ให้ทุกอย่างแล้วครับ
หามาได้เร็วดีนะ
เพราะว่ารายการที่หลวงลุงจดมาให้ทั้งหมดเนี่ยไปให้ลุงผมดูเผอิญแกรู้จัก สมุนไพรทั้งหมดเนี่ยก็เลยหามาได้เร็วอะ
ดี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  ได้มาเร็วเท่าไหร่นางหนูพระพรึงก็หายเร็วขึ้น อ้อแล้วสมุนไพรที่หามาได้ล่ะอยู่ไหน
ผมใส่กระมังแช่น้ำเอาไว้ อยู่ที่ข้างกุฏิหลวงลุงนี่เองครับ
เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้ เดี๋ยวทั้งหมดข้าจะจัดการเอง อ้อยแก้ว
ครับหลวงลุง
เดี๋ยวเองไปบอกนางจำปามันนะ พรุ่งนี้หลังเพลไปแล้วให้พานางหนูพระพลึงเนี่ยมาหาข้าที่กุฏิ แล้วก็พาญาติโยมที่เป็นผู้หญิงมาด้วยสักคนสองคน
จะให้พวกเขามาทำอะไรล่ะครับ
ก็จะมาให้ช่วยหยิบช่วยจับข้าวของบางอย่าง ในขณะที่ข้ากำลังทำพิธี
ให้ผมกับไอ้เพชรช่วยไม่ดีกว่าเลยครับหลวงลุง
เฮ้ยไม่ได้ มันไม่เหมาะไม่ควร
ไม่เหมาะยังไงล่ะครับ
ก็พิธีที่ข้าจะทำ นางหนูพระพลึงจะต้องนุ่งกระโจมอก แล้วก็ต้องเข้าไปนั่งอยู่ในกระโจมนั่น เป็นเวลาถึง6 ชั่วโมง ในระหว่างนั้นพวกญาติโยมผู้หญิงนี่แหละที่จะคอยเข้าไปเติมน้ำเติมถ่านในกระโจมเพื่อมาให้น้ำมันแห้ง ถ่านมันมอด ทีนี้เองรู้หรือยังว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะยังไง
รู้แล้วครับ
แม้แต่ตัวข้าเองก็ต้องนั่งบริกรรมคาถาอยู่ที่หน้าหิ้งพระ แล้วก็โยงสายสิญจน์มาที่กระโจมนั่น จะมานั่งทำพิธีอยู่หน้ากระโจมหรือข้างๆกระโจมก็ไม่ได้เด็ดขาด
มีอะไรอีกไหมครับที่จะให้ผมไปบอก
อ้อ บอกขอด้วยว่าพิธีนี้ต้องทำติดต่อกันถึง5 วัน จะขาดวันหนึ่งวันใดไม่ได้เด็ดขาด ให้เริ่มวันพรุ่งนี้หลังเพลเป็นต้นไป
ได้ครับหลวงลุง งั้นผมไปบอกเขาก่อนนะครับ
อ้อเจ้าเพชร
ครับหลวงลุง มีอะไรแจ้งผมทำเหรอครับ
เจ้าเพชรเดี๋ยวพ่อไอ้แก้วมันกลับมาเอ็งสองคนช่วยกันล้างสมุนไพรให้สะอาดด้วยล่ะ อย่าให้มีขี้ดินขี้โคลนติดปะปนอยู่เด็ดขาดเชียวนะ
ครับหลวงลุง
น้ำท่าก็จัดเตรียมเอาไว้สัก 3-4 ถัง จะใช้แค่วันละถังต่อวันเท่านั้นอ้อแล้วถ่านมีอยู่บ้างไหมล่ะ
คงไม่มีกระมังครับ ผมเห็นแต่ไอ้แก้วมันใช้แต่เตาแก๊สนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อมาก็ได้
เออ หลวงลุงครับ
อะไรเหรอ
แล้วกระโจมที่จะใช้ล่ะฮะ จะเอาไปจะไปเอามาจากไหนอะ
อ๋อ ข้ามีอยู่พร้อมแล้ว รวมทั้งอุปกรณ์ใช้ทั้งหมดข้าเก็บเอาไว้ในห้องเก็บของนานแล้ว ครั้งสุดท้ายที่ใช้ก็เกือบ20 ปีได้แล้วล่ะมั้ง ไม่รู้ยังใช้งานได้อยู่อีกหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน รอให้ไอ้แก้วมันกลับมาซะก่อน ถ้ายังไงจะได้เตรียมซ่อมแซมแก้ไขให้มันทันการ
ก็ได้ครับหลวงลุง
พระเพลิงพรุ่งนี้หลังเพลเราไปวัดด้วยกันนะ
ไปไหว้พระอีกใช่ไหม
ไม่ใช่ไปไหว้พระหรอก แต่จะพาพระเพลิงไปให้หลวงลุงรักษาเธอยังไงล่ะ
ฉันไม่ได้ป่วยเป็นอะไรสักหน่อย จะมารักษาอะไรให้ฉันล่ะ
ก็เราพูดแล้วก็ตกลงกันแล้วนะอย่าผิดสัญญาสิ
ฉันไม่ได้คิดที่จะผิดสัญญา แต่ว่าฉันไม่มีเงินนี่
โธ่เอ้ยนึกว่าเรื่องอะไรนี่พระเพลิง เธอจำไว้เลยนะ ไม่ว่าเธอจะเป็นอะไรยังไงก็ตาม ฉันคือเพื่อนของเธอเสมอ จะไม่ทิ้งทอดเธอแน่ๆส่วนเรื่องเงินเรื่องทองน่ะเธอไม่ต้องวิตกกังวลไปหรอกนะ สำหรับเธอจะเสียสักเท่าไหร่ฉันก็ยอมอ่ะ
ทำไม เธอถึงได้ดีกับฉันอย่างนี้ ให้ฉันมาอยู่ด้วยที่นี่ ก็ไม่ยอมให้ฉันช่วยหยิบจับอะไรสักอย่าง ฉันน่ะละอายใจตัวเองเหลือเกิน
เอาเธอเอาเธอ ตอนนี้เธออย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลย รอให้วันนั้นมาถึงสักก่อน แล้ว เธอก็จะได้รู้เรื่องทั้งหมดเอง ฉันบอกเธอไปตอนนี้เลยนะ เธอก็คงจะไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นน่ะ รอไปอีกสักระยะหนึ่งคงไม่นานแล้วล่ะฉันมั่นใจ ว่าเธอจะต้องเป็นปกติดีเหมือนเดิมทุกอย่าง เว้นแต่ว่า เมื่อเธอได้รู้ความจริงที่เกิดขึ้น กับครอบครัวของเธอทั้งหมดแล้ว เธอจะยอมให้อภัยกับครอบครัวฉันบ้างหรือเปล่าก็เท่านั้นน่ะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เจริญพรเถอะโยม เออ จะมาช่วยเป็นลูกมือกับเขาด้วยหรือไงโยม
เจ้าค่ะ
<laughs> จะไหวหรือไม่ใช่สาวๆเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ
หลวงพ่อจะให้ช่วยเป็นธุระอะไรบ้างล่ะเจ้าคะ
อ้าวไอ้แก้วมันไม่ได้บอกหรอกเหรอ ว่าจะให้ช่วยทำอะไรบ้างนะ
ก็บอกเจ้าค่ะ แค่บอกคอยเติมน้ำเติมถ่านไฟก็คงจะไม่หนักหนาอะไรไม่ใช่เหรอเจ้าคะ
ไอ้หนักนะมันคงไม่หนักหรอกนะ แต่6 ชั่วโมงเชียวนะที่จะต้องเดินเข้าเดินออกภายในกระโจมนะ
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะอีฉันกับลูกสาวคอยสลับสับเปลี่ยนกันก็ได้เจ้าค่ะ
มาช่วยกันทั้งแม่ทั้งลูกอย่างนี้ แล้วใครดูแลร้านรวงล่ะ
ก็ให้ลูกจ้างดูแลอยู่เจ้าค่ะ
แล้วไม่กลัวเขาจะคิดไม่ซื่อกับโยมบ้างหรือไง
ถ้าเขาจะคิดไม่ซื่อก็ช่างเขาเถอะเจ้าค่ะเพราะอีฉันน่ะเลี้ยงดูพวกเขาให้ได้รับความสุขความสบายเหมือนกับลูกหลานตัวเองทุกคน แต่ถ้าพวกเขาคิดที่จะกินเล็กกินน้อยกินกันบ้าง อีฉันก็คงไม่ถึงกับล่มจมหรอกเจ้าค่ะ ที่สำคัญ ที่อีฉันกับลูกสาวต้องทิ้งร้านมา ก็เพราะว่าเป็นห่วงพลับพลึงมากกว่านะเจ้าค่ะ
<laughs> ดีแล้วดีแล้วสมแล้วอ้ออีกสัก5 นาทีจะบ่ายโมงตรง คอยเตือนอาตมาด้วยนะเจ้าเพชร
ครับหลวงลุง
จะเริ่มทำพิธีบ่ายโมงตรง จะเสร็จสิ้นก็1 ทุ่มตรง6 ชั่วโมงพอดีนะโยม
เจ้าค่ะ หลวงลุงเจ้าคะ
มีอะไรหรือโยม
แห่งกรรม ใครทำกรรมดี ชีวิตย่อมมี ความสุขสมหวัง ใครทำกรรมชั่ว คนกลัวเกลียดชัง
ท่านผู้ฟังที่รัก เรือนร้าง
ชีวิตอับปาง
วิญญาณแค้น จะบทประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา
ความทุกข์ตามมา
วรัทยา
สัจธรรม
จะทำเป็นละครวิทยุ
เวรกรรมมี
จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง
ที่เป็นบาปหนา
กริยาธินพงศ์ควบคุมการแสดง
อาทาเรน
รุ่งสยามดำเนินงาน
คุกคาม
ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม
เรื่องชั่วช้า
เรือนร้าง
กรรมเลยตามทัน
วิญญาณแค้น ในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ